สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองที่อยู่ที่ศรีลังกานะคะ ก็วันนี้แผนของเราก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็คือจะให้มีคนพาเที่ยวนะคะ ซึ่งคนที่เขาจะพาเที่ยวเขาเป็นแบบน้องสาวแล้วก็น้องชายของเพื่อนเรานะคะ ที่เขาเป็นคนที่นี่ แต่เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ เขาก็เลยไม่ได้พาเราเที่ยวเองนะคะ ก็จะบอกว่าคนศรีลังกาก็คือแบบน่ารักมากเลยแบบ welcome เราดีมาก <laughs> ไม่ใช่แค่คนนี้นะคะ แต่ว่าก็คือทุกคนที่เราเจอมา เหมือนเขาแบบต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ดีมากๆเลยนะคะ
โอเค ตอนนี้เขาก็มารับเราแล้วนะคะ แล้วก็ไปเที่ยว อันดับแรกเลยก็ไปวัดนะคะ คือเขาใจดีมาก เขาไม่ใช่คนพุทธ แต่เขาพาเราเที่ยววัด และคือเราไม่รู้เขามีรถหรือเปล่า แต่ว่าวันที่มา เขาเหมือนจะเช่ารถกับคนขับมา
เพื่อที่จะพาเราไปเที่ยว
โคตรลงทุนน่ะ
เมื่อกี้เราซื้อลอตเตอรี่ไปนะคะ อยากลอง ดอกไม้นะคะ เวลาไหว้เขาก็จะเอาสามดอกอย่างนี้นะคะ น่าจะเป็นแบบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือเปล่า What's the name of this temple?
Uh, Kelani Rajamaha Viharaya.
ภาษาฟังเหมือนจะเป็นบาลีสันสกฤตนะคะ ชื่อวัดนี้ ถ้าอ่านแบบไทยๆก็คงจะเป็นกัลนิยาราชมหาวิหาร เราว่าใช่แน่ๆ <laughs> วัดนี้ก็อยู่ประมาณ สิบ กิโลจากโคลัมโบนะคะ ก็ถือว่าไกลนิดนึงนะคะ
Oh, you're
Hello.
Oh my.
<laughs> ก็อันนี้ก็เป็นคนที่จะพาเที่ยววันนี้นะคะ พี่ผู้ชายคนนี้นะคะ แล้วก็พี่ผู้หญิงคนนี้นะคะ Your name?
Subhash.
Subhash and Nalina. Nalina <laughs> ก็น่ารักมากเลยนะคะ เป็นน้องสาวแล้วก็น้องชายของเพื่อนเราเองนะคะ
Now you hold this light and keep it there. Right.
อ๋อ
Uh, now you can keep it there.
You have to turn.
And turn it. And turn it this side.
Why?
Ah,
Oh.
wow, cool, cool. That's great. Okay.
สำหรับวัดกรณียานี้นะคะ ก็เป็นวัดของคนพุทธนะคะ ในบรรดาวัดทั้งหลายในศรีลังกาในโคลัมโบนะคะ จะบอกว่าวัดนี้นะคะเป็นวัดที่โดดเด่นที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าสถาปัตยกรรมที่นี่สวยงามมากนะคะ ที่นี่ก็อยู่เคียงคู่กับประวัติศาสตร์มามากกว่า สองพันห้าร้อย ปีนะคะ โดยสถานที่แห่งนี้นะคะ คนพุทธในศรีลังกาเนี่ยเขาเชื่อว่าพระพุทธเจ้าท่านเคยเสด็จมาค่ะ ซึ่งการเสด็จมาครั้งนั้นนะคะ ก็เป็นครั้งที่สามแล้วก็ครั้งสุดท้ายที่ท่านมาเยือนศรีลังกาค่ะ วัดนี้ก็เลยมีความสำคัญต่อชาวพุทธเป็นอย่างมากนะคะ มาถึงวัดนี้ก็อย่าลืมรดน้ำให้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ด้วยนะคะ
อันนี้เราก็ไปเติมน้ำมานะคะ เพื่อที่จะไปรดน้ำต้นโพนะคะ วิธีการนั่งไหว้เขาก็ไม่ได้ฟิกว่าแบบจะต้องนั่งเรียบร้อยอะไรมากเท่าไหร่นะเราว่า อยู่ที่แบบว่าจิตใจว่าเราแบบ ตั้งใจมาจริงๆมากกว่า เห็นไหมเห็นท่านั่งเขาไหมก็คือเขาจะนั่งแบบ สบายๆอ่ะอืม
แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะคะ มาวัดนี้ก็คือไม่ได้ใส่รองเท้าเลยนะคะ ก็คือต้องถอดรองเท้าตั้งแต่หน้าวัดแล้ว
แล้วก็จุดตรงนี้นะคะ จะขึ้นไปได้แค่ผู้ชายนะคะ เวลาแบบผู้ชายอยากจะถวายอะไรอย่างเช่น อาจจะเป็นผ้าบังสุกุลหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ผู้ชายจะเดินไปที่สูงได้ ส่วนผู้หญิงจะอยู่ได้แค่ข้างล่างนะคะ
มาถึงวัดก็อย่าลืมเข้าไปข้างในนะคะ ข้างในก็จะมีประดิษฐานพระนอนอยู่นะคะ ซึ่งพระนอนนี้ก็คือพระโคตมะนะคะ นอกจากนี้ก็มีจิตรกรรมฝาผนังต่างๆนะคะ ที่สวยงามบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าด้วยนะคะ
อืมสวยมาก สุดยอดมาก เราเพิ่งสังเกตว่าที่นี่นะคะ ถ้าจะไหว้ต้องเอาก้าน เอาก้านดอกบัวออกด้วย เห็นไหม ดอกไม้ ก็คือเราไหว้ไปแล้วรอบนึง แล้วเราไม่ได้เอาก้านออก แต่เขาบอกว่าไม่เป็นไร อันนี้น่าจะเป็นภาพแบบพุทธชาดก ก็จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระพุทธเจ้านะคะ แต่ว่า สไตล์การวาดของเขาเนี่ยก็จะไม่เหมือนที่ไทยนะคะ ก็จะมีฤช้างมาเกี่ยวข้องด้วย วิธีการไหว้เขาเป็นอย่างนี้เหรอ เราเพิ่งรู้นะเนี่ย Moonstone
Moonstone.
จะอยู่หน้า หน้าบันไดวัด ตอนนี้ก็คือพื้นร้อนมาก เพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะ เฮ้ย เราเพิ่งเห็นนะมีพาโกดะนี่ด้วย สีขาว ตอนนี้เรามาเที่ยวที่ซาฟารีนะคะ สวนสัตว์นะคะ
สวนสัตว์นี้ก็ยังอยู่แถวกาลานิยาอยู่นะคะ มีชื่อว่า Water World กาลานิยา ด้วยความที่เขาไม่รู้จะพาเราไปไหนค่ะทุกคน <laughs> เขาก็รู้ว่าเรารักสัตว์รักธรรมชาติเขาก็เลยพาเรามานี่นะคะ แต่พอเราได้ไปเห็นเราจะบอกว่าที่นี่ไม่เหมาะกับเราค่ะ ไม่เหมาะกับผู้ใหญ่เลยค่ะ เหมาะกับเด็กแบบประมาณสักสี่ห้าขวบอะค่ะ
โอ้ alligator เฮ้ย มันเป็นปลาจระเข้เหรอ ดูดิ เหมือนจระเข้ไหม เฮ้ยสีผสมแบบน่ารักมากอะ ข้างในก็นอกจากจะมีปลาแล้วก็ยังมี bird park นะคะ สวนนกนะคะ เรือนี้มันมีอะไร ทำไมคนต่อแถวเยอะขนาดนี้
Nineteen oh three, sweetie, hundred years. Victoria Memorial.
โอเค
Yeah.
อืม
อืม
It's a part of Sri
Hospital, I think.
Hospital.
อ๋อ อุปลิสนะคะ เรามากินข้าวที่นี่นะคะ
Is coconut sambal.
เหมือนข้าวผัด แล้วก็อะไร
That's dal.
Chili, chili This Rajira temple. Yeah. Okay.
Thank you. ข้าวจานใหญ่มาก
This one? Yeah. Okay.
อ้าว อันนี้หน้าตาเหมือนต้มยำกุ้งอะ อาหารที่ศรีลังกาเขาจะชอบใส่น้ำกะทินะคะ เหมือนที่ไทย นี่ก็คือความแตกต่างนะคะ ที่อินเดียเขาจะไม่ใส่น้ำกะทิ Ginger beer, elephant beer. <laughs> Thank you. มันชื่อว่าเบียร์แต่มันไม่ใช่เบียร์ มันเป็นแค่น้ำขิงนั่นแหละ เออเขาแล้วก็ไม่รู้นะเนี่ย ก็ว่ารสชาติไม่เหมือนแอลกอฮอล์ ครั้งแรกที่จะกินข้าวด้วยมือนะคะ กินกับมือเลยนะคะ อืม อืม Very good. อร่อย อร่อยกว่าที่คิดมาก อันนี้ก็คือ Prime Minister คนแรกนะคะ ของประเทศศรีลังกานะคะ เรามาอยู่ที่ Independence what?
Square, Independence Square.
Independence Square นะคะ อันนี้คือธงศรีลังกา ดูธง อันนี้เป็นธง ศาสนาพุทธอ่า
It's a Buddhist flag.
ธงศาสนา
You all do not have the same flag like this, right?
พุทธ โคตรใหญ่
Independence Square นี้ก็สร้างไว้เพื่อเป็นแบบอนุสรณ์สถานให้รู้ว่า แต่ก่อนเนี่ยเขาก็เคยอยู่ใต้การปกครองของอังกฤษมาก่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็เป็นอิสระแล้วนะคะ
ที่นี่เขาแกะสลักสวยเหมือนกันนะ อันนี้เป็นชุดนักเรียนที่ศรีลังกานะคะ เด็กน้อยเขาก็จะใส่สีขาวแบบนี้น่ารักมาก ต่อไปเราจะไปขึ้นไปดูวิวข้างบนนี้ค่ะทุกคน
ที่นี่มีชื่อว่าสัมโพธิพาโกดะนะคะ ก็คือถ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็จะเห็นวิวของท่าเรือนะคะ จริงๆมันมีลิฟต์อยู่นะคะ แต่ใช้ไม่ได้ <laughs> ก็เลยต้องเดินขึ้นมานะคะ ข้างในก็มีรูปภาพเกี่ยวกับพระพุทธเจ้านะคะ เรามาเที่ยวที่ศรีลังกานี่คือเราไปไหนก็เจอแต่เด็กน้อยเต็มไปหมดนะคะ ขนาดอันนี้เป็นที่สูงนะเขายังพาเด็กขึ้นมาได้นะคะ
อืม ตรงนั้นนะคะเขาสร้างเป็นแบบอนาคตจะมีแต่พวกโรงแรมห้าดาวนะคะ
ด้วยความที่มีคนจีนเขามาทำธุรกิจที่นี่เยอะนะคะ เขาก็จะมาลงทุนทำพื้นที่ตรงนั้นนะคะ ให้เป็นเหมือนแบบดูไบเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ก็ต้องรอดูในอนาคตเพราะว่ามันก็ใช้เวลานานนะคะ กว่าจะสร้างเสร็จ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเหมือนเขาจะสร้างเป็นรถไฟฟ้านะคะ ที่เชื่อมมาจากสนามบินมาถึงนี่นะคะ เพราะว่าตอนนี้โคลัมโบยังไม่มีรถไฟฟ้านะคะ มีแต่รถไฟธรรมดา
ต่อไปแล้วก็มาที่ Port City นะคะ ที่นี่ก็จะอยู่ติดกับหาดนะคะ เราก็จะแวะกินไอติมก่อน เพราะอากาศมันร้อนมาก
พื้นที่ตรงนี้แหละค่ะที่คนจีนเขาจะมาสร้างนะคะ ให้เป็นแบบเจริญมากๆนะคะ ในอนาคตข้างหน้านะคะ ซึ่งเขาก็สร้างไว้แล้วแค่บางส่วนนะคะ ที่ติดกับริมน้ำทะเล
อืมช็อกโกแลต สี่ร้อยสามสิบ วันนี้ก็จะมีพวกร้านอาหาร แต่ว่ายังไม่ได้เปิดทุกร้าน เพราะว่าที่นี่เหมือนจะเป็นใหม่ๆอยู่เลยอะ หาดที่นี่ก็คือ ไม่มีใครเล่นน้ำเลยเหรอ มีแต่เด็กน้อย คนอื่นก็คือแบบยืนเฉยๆอ๋ออยากเข้าเฟรมอ่ะ
ความแปลกของศรีลังกาคือหาดที่อยู่ในโคลัมโบนะคะ คนเขาจะไม่เล่นน้ำกันนะคะ พื้นที่ตรงนี้ยังดีนะคะ มีเด็กน้อยมาเล่นกับผู้ปกครองนะคะ มันเป็นโซนที่ค่อนข้างที่จะ private นะคะ แต่ถ้าลองไปหาดแบบธรรมดานะคะ ไม่มีใครแบบไปแตะน้ำเลยค่ะ พอเขาบอกว่าน้ำที่นี่แรงนะคะ แล้วก็อันตรายใครที่จะมาก็ต้องลงทะเบียนขออนุญาตเข้าก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าขับรถเข้ามาได้เลย และที่นี่ก็เป็นที่สุดท้ายนะคะ ที่เราได้เที่ยวกับน้องสาวและน้องชายของเพื่อนเรานะคะ ทั้งสองคนเขาก็น่ารักมากเลยค่ะ ดูเหมือนเขาจะไม่เคยไปเที่ยวไหนเลยค่ะ แต่ว่าเขาก็ยังพาเราเที่ยวได้ ก่อนจากกันเขาก็พาเรามาเช็คอินที่พักที่ใหม่นะคะ ซึ่งเราเลือกที่ที่มันใกล้ทะเลนะคะ ที่นี่มีชื่อว่า Pamela Court นะคะ
คืนที่สองนะคะ กับคืนที่สามเราย้ายที่พักมาเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ ซึ่งก็ถูกลงกว่าเดิมนะคะ ราคาก็ประมาณคืนละพันกว่าบาท ก็จะเป็นห้องแบบนี้ โอ้นี่คือวิวข้างนอกนะคะ มันเป็นห้องซีวิว แต่ว่ามันไม่ได้หันหน้าเข้าหาทะเลนะคะ มันหันหน้าไปทางนี้ แต่ถ้าดูทางซ้ายก็จะเห็นวิวแบบนี้ แล้วเขาก็ยังมีห้องครัวให้อีกด้วยนะคะ เผื่อใครจะอยากซักผ้าทำกับข้าว <laughs> มีตู้เย็นแต่ว่าไม่มีน้ำอะไรเลย แล้วก็มีไมโครเวฟ
เราเดินมาดูพระอาทิตย์ตกนะคะ ก็มาเดินคนเดียวตอนนี้ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าถ้าค่ำแล้วเนี่ยห้ามมาเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ากลางคืนที่นี่ไม่ค่อยปลอดภัยนะคะ สิ่งที่เราชอบเกี่ยวกับที่นี่ก็คือมันมีรถไฟผ่านด้วย มันเป็นที่แรกเลยที่เรามาเที่ยวทะเลแล้วเห็นแบบรางรถไฟติดกับหาดแบบนี้นะคะ
ตอนนี้มาหาอะไรกินตอนดึกนะคะ ร้านนี้อยู่ใกล้ที่พักพอดี
เราก็ไปลองกิน Hoppers ไข่นะคะ ก็เป็นอาหารที่มีชื่อเสียงในศรีลังกาอย่างหนึ่งนะคะ ไปถึงต้องลองให้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับทริปวันที่สองของเรานะคะ ก็จบลงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเอานี้กลับไปกินที่ห้องนะคะ คลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อในศรีลังกาก็ติดตามไว้นะคะ บ๊ายบาย